เนี่ยตัวแดงตัวเทิง
อืม
โอ้ดังดีเว้ย บักแฮงเลยว่ะ แล้วว่าเขาคนเบิ่งหลายหั้นตัวเขาเขามาเขาจองแล้วตอนเขามัดจำแล้ว
ตัวทางล่างนะ
เออตัวเนี่ยตัวสีเหลืองน่ะ
จังว่าหั่นล่ะ
ตัวสีเหลืองตัวอันนั้นยังเขามาเบิ่งไว้แล้วแต่เขาเขาเขาบ่มัดจำตัวสีครีมอะน่ะ
อืม
พอเบิ่งตัวสีแดงตัวเทิง
อืม
หมื่นห้าร้อยแล้วว่า
อืม
แต่โอ้ดังดี แต่ยกรถสิก็เสียบ ไฟรถ แล้วว่า
อืมอืม
คันอยู่บ้านคันไปอยู่ในสวนยางสิก็เอาแบตไปนำลูกหนึ่งก็เสียบแล้วเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยนะ
อืม
<laughs> นี่คือรถสิยกขึ้นรถเขา เขาบ่ต้องเสียงยากก็ ต่อให้เราต่อให้ก็ได้มาเสียบข้างหลังก็ได้เนาะว่า ยามสิเฮ็ดนะมาต่อนี่ก็ได้ว่าว่า โอ้ยดีเด้เนาะ
ดีอยู่แต่มันแพงเกินเหตุนี่แล้ว
แต่ อืมแพงครับแพง แพงอยู่แต่ว่าดังดีซื่อ
อืม
มันของรถยนต์น่ะเนาะ
อืม
เราว่าเดี๋ยวผมพิจารณามาก่อนคันมันผมอยากผมสิเอาผมสิมาเอาดอก <laughs>
อืม
ถ้าผมมาผมมาเอารถดอกบ่ได้มาพิจารณาอีก <laughs>
อืม
แพงแล้วนอกจากเอาแบบเอาแบบลากกันแล้วก็สิถูกเนาะ
อืม
แม่นบ่
อืม
<coughs> มันบ่แน่นเท่านั้นแบบลากมันบ่มันบ่ดังแรงอะเนาะว่าง่าย
อืม
โอ้นี่ซับมันดีหยังมันดีหมดอะ ของรถยนต์เนี่ยเนาะมันก็ดีแล้วล่ะ
อืม
แต่อันนั้นแพงพวกอะไหล่พวกรถยนต์ มันบัตรมันเต็มเด้ บัตรบ่ขาด <coughs> เบิ่งหนังนี่เว้ย ยามยิงกันนี่ฟ้าสนั่นแหละเจ้าเนาะแม่
อืม
<laughs> เอ้าแม่ฝานนั่นแม่ต้มไข่กับฝานอันบักแตงไว้บ่
อืม
ไปนี่ก็ตำกินเลยเด้อเนาะ
อืม
เขาเฮ็ดงาน ทีวีจักนิ้วก็แล้วว่าเจ็ดสิบห้าติ
อืม
ใหญ่บ่แม่
ใหญ่ถูกใจอยู่
อันนั้นอันอันโตที่เราพาย่างเบิ่งกันเด้
อืม
เออแล้วว่าจอส่ำนี้ล่ะเจ็ดสิบห้าเนี่ยแต่ว่าคนละยี่ห้อซื่อแล้วว่า
อืม อืม
ใจเด้เนาะ
อืม เฮ็ดแล้วเราก็ประกอบโต๊ะไว้แล้วก็จัดโซฟาไว้แล้วก็ค่อยมาเอาหั้นนะ
อ้าวเนาะ
อืม เอาเอาไปตั้งไว้ ต่อไฟต่อหยังเรียบร้อยไปเสียบ อืม ซื้อน้ำเด้อ
สามโมงโอ้ยบ่ายอยู่ว่าเพื่อนหิวข้าวแท้มันห้าโมง
อืม ก็เลยแฮ่งเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็เลยตื่มเก่าตื่มใหม่
เออ โอ้พวกนี้มันขายรถพร้อมแล้วนี่ซาเล้งขายรถพร้อม
ล้าง ล้างรถน่ะบ่
เออนี่เด้
จั่งว่าล้างรถนั่นล่ะ
เขา เออบ่ร้านพู้นร้านขายเขาอยู่ฝั่งพู้นเขามากางซื่อๆอืมขายพ่วงแล้วขายรถพร้อมหั้นนะ
อืม อืม
บ่ฮอดหมื่นเดะหกเจ็ดเจ็ดแปดพันนี่เดะ
อืม
รถมอไซค์เขามาไสบ่ได้มานำพ่อว่าพู้นบ่เนาะคันละสองพันเนาะ
อืม
เอเชียมื้อนี้เขามอไซค์คันละสองพันเดะเดี๋ยวนี้
เขา อั่น มีทะเบียนให้พร้อมเด้อล่ะ
เออคู่มือหยังพร้อมโอนเลยแหล้วเขาเฮ็ดซื้อมาเอเชียคือกันไปซื้อนำเขาคันละพันสองพันพร้อมโอนเลยเขาว่าเอาให้แม่นั่น
อืม อืม เอา เอา อันนั่นโทรศัพท์พ่อนี่ยิ่งเอาสามร้อยนะ
เอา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  หาวางบ่ได้
อืม สามร้อยบาท
สิบสองแพ็ค
แพ็คยี่สิบห้าบาทดิ
สี่แพ็คร้อย
อืม
ยี่ยี่สิบสี่บาทกว่า เอ้ย ยี่สิบห้าบาทสี่แพ็คร้อย
อืม
พอหลัดลงอีกเลย ซาเล้งขายดีเด้เนาะมันหลายเนาะ
อืม
แต่ว่าเขาขายได้เลย ขายไปเขาบอกลงหน่อยเนาะ
อืม
มีเจ้าเดียวเลยบ่ลง ขายดีครับ
แม่ว่าบ่เอาดอกซาเล้งเฮา
อืมบ่เอาพ่อเซาเอาแล้ว พ่อขี่มอไซค์คล่องกว่า
ขี่ อืมขี่มอเตอร์ไซค์ ไปไสก็บ่ได้พกอิหยังคือเขาดอก
มีแต่พ่อสิไปเฮ็ดทะเบียนมันได้แล้วนะ
อืม
บ่เฮ็ดก็ขี่ยากเว้ย หากเป็นหยังมาเนาะ ขี่อยู่บ้านอยู่ เป็นหยังมามันยาก <laughs> แม่นบ่
อืม เอานำเรือนแล้วก่อนแล้วก็ค่อยอันนั้นอีหนูกลับไปแล้วก็ค่อยหยุดมื้อหนึ่งไปเฮ็ด
ขี่ เออ ก็ให้เรียนแล้วพู้นล่ะ
เอา
เพราะว่า
อืม
พร้อมรถคันนี้เนาะ
อืม
รถคันนี้เดือนใด มีนา
อืม
มีนาเด้เขา เขาสิต่อทะเบียน
อืม
พอแล้วรถสิบ่ให้เขาต่อให้นะ สิเอารถไปต่อเองเลยหั้นนะ
อืม
เอามอไซค์ไปพร้อมอะเนาะ
อืม
ยัดใส่กระบะนอนไปเลยหั้นนะ
อืม เอาน้ำมันสิบ่เหี่ยบ่
เอ้า เขาหลุดออกแล้วเนาะแม่
มันสิบ่เสีย
เสียดอก
ซื้อผลไม้ไปกินบ่ คันซื้อก็จอด
ค่อยเอาขึ้นได้ดอก เดี๋ยวหาวิธีเอาขึ้น
เอาหยังล่ะ มีหมากหยังก็เอาหมากนั้นแหล้วเนาะ
บักกะทันติ โอ้ บักทันหลายครับมื้อนี้แหม หวานบ่วะ
แล้ว
มันหวานเราก็กินเลย กินง่ายบักทัน
หือ
กินง่ายบักทัน กับกับกับ
ทำกินง่ายบ่
เออ ใจเมื่อยใจกับกับกินอิ่มแล้วก็โยนเข้าตู้เย็นปั๊บ <laughs> อยากก็ไปกินอีกแหละ
คำอันนั้นก็สิได้เอามากระทันเน่าทิ่มติ
เออ มันหวานมาซิมเบิ่งก่อนนั่นน่ะ แต่มันเปรี้ยวแรงหลาย
มีสิบบาทเหลือบ่เอามาให้แหน่ เหลือจะซื้อกาแฟกาแฟขนมบ่เหลือบ่
บ่บ่เหลือ
เอากระเป๋ามา ห้าหกเจ็ด เก้า สิบ กดอิหยัง เอ้า คือบ่ปิดคลิปให้แหน่